กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อพี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงสายๆก่อนเที่ยงเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะครับซึ่งมื้อนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพ่อพี่น้องชาวไร่ชาวนาของเฮาอีกเช่นเคยนะครับและก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆสำหรับพ่อพี่น้องนะครับที่เพิ่งจะเข้ามารับชมข่าวสารจากทางช่องของเฮานะครับหากยังบ่ได้กดไลค์กดติดตามก็กดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางช่องของเฮาก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนโดยการมอบโทรศัพท์มือถือนะครับมาให้เป็นจำนวนสิบเครื่องเพื่อเอามาแจกให้แก่พ่อพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งช่องของเฮานะครับจะแจกโทรศัพท์มือถือให้แก่พ่อพี่น้องต่อเมื่อช่องของเฮานะครับมียอดผู้ติดตามครบจำนวน ห้าแสน คนและหลังจากที่มียอดผู้ติดตามครบจำนวน ห้าแสน คนแล้วนะครับช่องของเฮาก็จะมีการสุ่มตรวจหารายชื่อผู้ที่จะโชคดีที่จะได้รับโทรศัพท์มือถือเอาไปไว้ใช้งานนะครับบ่ว่าจะใช้เล่น ไลน์ เล่น Facebook เอาไว้ดูข่าวสารดีๆจากทางช่องทาง YouTube เอาไว้ดูข่าวสารดีๆจากทางช่องทาง YouTube หรือว่าจะเอาไว้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากโครงการต่างๆที่ทางรัฐบาลนะครับจะมีการออกมาตรการช่วยเหลือพ่อพี่น้องในเร็วๆนี้นะครับเว้าหลายใหญ่ห้างครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ให้มารับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับประกาศจากคณะอนุกรรมการกำกับและดูแลกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี สองห้าหกสามทับหกสี่ สำหรับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรงวดที่หนึ่งประจำงวดที่สิบแปดสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรและได้ระบุวันคาดว่าที่เก็บเกี่ยวนะครับระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะครับความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชาวนานะครับจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างดังนี้นะครับ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่มีส่วนต่างอยู่ที่ตันละ สอ พันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สอง ข้าวเปลือกเจ้า มีส่วนต่างอยู่ที่ตันละ สองร้อยสี่สิบ บาท แปดสิบแปด สตางค์ สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี มีส่วนต่างอยู่ที่ตันละ ห้าสิบหก บาท สี่สิบสาม สตางค์ และ สี่ ข้าวเปลือกเหนียวนะครับ มีส่วนต่างอยู่ที่ตันละ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์นะครับ ทั้งนี้นะครับ ชาวนานะครับจะได้รับเงินชดเชยสูงสุดนะครับในงวดที่สิบแปด ซึ่งจะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุด ครัวเรือนละ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท สอง ข้าวเปลือกเจ้า ชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุด ครัวเรือนละ เจ็ดพันสองร้อย บาท สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุด ครัวเรือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาท และ สี่ ข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ชาวนาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงสุด ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ จังใดก็ตามแล้วนะครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ สามารถตรวจสอบการโอนเงินนะครับ จากทางธนาคารธกสได้ที่ลิงก์นะครับ ที่กับผมได้วางไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ และอีกทีหนึ่งนะครับกับผมจะวางไว้ที่รายละเอียดของคลิปนะครับ หรือสามารถตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส เอ Mobile นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับ ครับเลยนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดในสำหรับมื้อนี้นะครับ หากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นมาจากไหนนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นนะครับ เอามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ